สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจจากคลิป Money Monster EP 148 มาคุยกันค่ะ มันมีสัญญาณแปลกๆ เกี่ยวกับตลาดทองคำเยอะเลย
ครับ สวัสดีครับ
เช่นแบบว่าสหรัฐอยู่ๆ ก็ซื้อทองเยอะมาก แล้วก็มีแบงก์ใหญ่ๆ ย้ายทองกันอีก มันยังไงกันแน่คะเนี่ย
ประเด็นน่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะที่ว่าทุกอย่างมันพุ่งไปที่ทองคำจริงๆอะครับ physical gold ไม่ใช่ฟองกระดาษ อันนี้น่าคิดว่ามันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
งั้นเรามาลองแกะรอยข้อมูลนี้กันค่ะ จะได้เข้าใจว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น แล้วมันจะกระทบอะไรต่อบ้างเนอะ ที่ตกใจมากเลยคือตัวเลขมกรา2025 ค่ะ สหรัฐซื้อทองจาก Swiss Gold ซึ่งเป็นตลาดใหญ่สุดในโลกนะคะ ซื้อไปตั้ง 193.4 ตัน ประเทศเดียวเลย
โห 193.4 ตัน
ใช่ค่ะ แล้วประเทศอื่นที่เคยซื้อเยอะๆ อย่างจีนเนี้ย กลับซื้อได้นิดเดียวแค่ 0.2 ตันเอง
ครับ ตัวเลขนี้ผิดปกติมาก ๆ ครับ ถ้าเทียบปีก่อน ๆ เนาะ ปี 2023 ต้นปี 2024 เนี่ย หลัก ๆ จะเป็นจีน ตุรกี อินเดีย UAE ส่วนสหรัฐแทบไม่ได้ซื้อเยอะเลย อย่างมกรา23 ซื้อแค่ 0.9 ตันเองครับ การที่อยู่ๆมาซื้อเยอะขนาดนี้มันชี้ว่าอาจจะเกิดการแย่งซื้อทองคำกันจริง ๆ จัง ๆ แล้วล่ะครับ
ไอ้ที่ว่าประเทศอื่นซื้อได้น้อยลงเนี่ย อาจจะแปลว่าเขาเข้าไม่ถึงของหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
ถ้าดูไทม์ไลน์ย้อนไปปลายปี 2024 ก็เริ่มเห็นแปลก ๆ แล้วเนาะ อังกฤษก็ซื้อเยอะขึ้นช่วงกลางปี และสหรัฐก็ค่อย ๆ ซื้อเพิ่มมาเรื่อย ๆ จนธันวา 24 ซื้อไป 64.5 ตัน แล้วก็มาพุ่งพรวดที่เดียวเดือนมกรา25 เลย มันเหมือนมีอะไรเร่ง ๆ อยู่ และการเคลื่อนไหวแบบนี้ไม่ใช่แค่รัฐบาลอย่างเดียวใช่ไหม เห็นว่าผู้สถาบันการเงินใหญ่ ๆ ก็ขยับด้วย
ใช่ค่ะ มีรายงานว่า JP Morgan แบงก์ใหญ่อื่น ๆ มีการขนย้ายทองคำกัน มูลค่ารวม ๆ ก็ 8,000 ล้านดอลลาร์ได้
โห เยอะมาก เหตุผลจริง ๆ ยังไม่มีใครบอกชัดเจนครับ แต่ Bloomberg เขาคาดว่าอาจจะเกี่ยวกับภาษี หรือไม่ก็ทำ arbitrage อะครับ
Arbitrage คืออธิบายง่ายๆ คือยังไงนะคะ
อ๋อ คือการซื้อของอย่างหนึ่งในตลาดหนึ่ง แล้วไปขายอีกตลาดหนึ่งทันที เพื่อกินส่วนต่างราคาเล็ก ๆ น้อยๆครับ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องนั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วมีสัญญาณอื่นอีกไหมคะ ที่บอกว่าทองคำจริง ๆ มันสำคัญขึ้นมา
มีครับ คือเรื่องค่าเช่าทองคำหรือ Gold Lease Rate ครับ ที่พวกผู้รับฝากทองอย่าง GLD เขาคิด
ค่าเช่าทอง
ครับ เหมือนเป็นค่าธรรมเนียมเวลาจะยืมทองจริง ๆ ไปใช้ ซึ่งเรทนี้มันพุ่งสูงขึ้นมาก สะท้อนเลยว่า เฮ้ย คนอยากได้ทองจริง ๆ ไปถือครองกันเยอะขึ้นมาก
อือหือ ความต้องการสูงขนาดนี้ก็สอดคล้องกับที่เขาคาดการณ์ราคากันเลยสิคะ สถาบันการเงินใหญ่ ๆ ทั้ง Citigroup Goldman Sachs JP Morgan มองว่าปี 2025 เนี่ย ราคาอาจจะไปถึง 3,000 กว่าเหรียญต่อออนซ์ได้เลย บางที่มองยาวๆ ปี 2030 อาจจะเห็น 5,000 เหรียญ
ครับ ใช่ครับ
อะไรทำให้เขามั่นใจขนาดนั้นคะ
หลักๆ เลยคือความกังวลเรื่องสถานการณ์โลกครับสงครามการค้า ความขัดแย้งนู่นนี่นั่น หรือแม้แต่เรื่องนิวเคลียร์ ปัจจัยพวกนี้มันผลักดันให้รัฐบาลต่างๆ แบบว่าต้องเรียบตุนทองคำจริง ๆ ไว้ก่อนเพื่อความมั่นคงนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ซึ่งพอยิ่งแย่งกันซื้อราคามันก็ยิ่งถูกดันขึ้นไปอีก
แต่เหมือนมีอีกประเด็นที่น่ากังวลกว่า ที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ไว้คือเรื่องทองคำจริง ๆ กับทองคำกระดาษใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้สำคัญมาก คือต้องย้ำว่าไอ้การแย่งกันเนี่ยมันแย่งทองคำที่จับต้องได้นะครับ ไม่ใช่พวกสัญญาหรือที่เรียกว่าทองคำกระดาษ พวก derivatives ทั้งหลาย
ทองคำกระดาษหรือ derivatives นี่คือ
คือสัญญาทางการเงินครับ ที่มูลค่ามันอิงกับราคาทอง แต่ตัวมันเองไม่ใช่ทองจริง ๆ มีรายงานจาก The Epoch Times เขาเตือนเลยว่า ตลาด Gold Derivatives เนี่ยอาจจะเป็นศูนย์กลางวิกฤตการเงินรอบใหม่ได้เลยนะ
โอ้โห น่ากลัวจังค่ะ แล้วความเสี่ยงมันอยู่ตรงไหนคะ
ความเสี่ยงคือถ้าเกิดวันหนึ่งคนที่ถือสัญญากระดาษพวกนี้ แบบว่าแห่ไปขอแลกเป็นทองคำจริง ๆ พร้อม ๆ กันหมดแหละครับ
อืม
แต่ทองคำที่เอามาค้ำประกันสัญญาไว้ มันดันมีไม่พอ อันนี้คือวิกฤตเลย มีข้อมูลไม่เป็นทางการนะครับ จากช่อง YouTube ชื่อ Gold and Silver เขาอ้างว่าทองคำที่ค้ำประกันจริง ๆ อาจจะมีแค่ประมาณ 7%เท่านั้นเอง
ฮะ แค่ 7%เหรอคะ
ครับ ซึ่งถ้าตัวเลขนี้มันใกล้เคียงความจริงนะ โห มันคือความเปราะบางมาก ๆ ที่ซ่อนอยู่ไม่มีใครรู้100%ว่า ทองที่ควรจะมีน่ะมันมีครบจริงหรือเปล่า
นั่นสิคะ แล้วมันก็เลยยิ่งทำให้สงสัยว่าทำไมสหรัฐเองล่ะคะ ที่ปกติก็ผลักดันดอลลาร์ให้เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยมาตลอดทำไมอยู่ๆถึงต้องมากว้านซื้อทองคำจริง ๆ เยอะขนาดนี้ มันดูย้อนแย้งชอบกลนะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือการกระทำของสหรัฐรอบนี้ มันเหมือนส่งสัญญาณที่ขัดกับบทบาทเดิมของตัวเอง หรือว่าเขากำลังบอกเป็นนัยยะว่า เอ๊ะ ไม่มั่นใจในดอลลาร์แล้ว หรือระบบการเงินปัจจุบันมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อืม
ซึ่งพอสหรัฐทำแบบนี้ มันก็ยิ่งไปกระตุ้นให้ประเทศอื่น แบบว่า ยิ่งต้องรีบหาทองคำจริง ๆ มาเก็บไว้มากขึ้นไปอีก กลายเป็นการแข่งขันกันไปโดยปริยายเลยครับ
สรุปจากข้อมูลที่เราคุยกันมาก็คือสถานการณ์ตอนนี้ เหมือนมีการแย่งชิงทองคำจริง ๆ กันอย่างเข้มข้นเลยนะคะ โดยมีสหรัฐกับสถาบันการเงินใหญ่ ๆ เป็นตัวละครหลักที่เคลื่อนไหวเยอะเป็นพิเศษ
ครับ แล้วประเด็นที่อยากจะทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อก็คือว่า การที่ทั้งโลกเลย โดยเฉพาะมีสหรัฐเป็นผู้นำเองเนี่ยหันกลับมาให้ความสำคัญสูงสุดกับทองคำที่จับต้องได้แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วก็นึกถึงความเปราะบางที่อาจจะซ่อนอยู่ในตลาดทองคำกระดาษควบคู่กันไป มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับเสถียรภาพจริง ๆ ของระบบการเงินโลก แล้วก็อนาคตของเงินดอลลาร์ในระยะยาวกันแน่ อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญ ที่เราคงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ